แบบเซนวันนี้คือวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ พบกับท่านผู้ฟัง เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นละเสียงอ่านจากหนังสือรหัสลับบรรลุธรรมแบบเซน วันนี้ก็จะเป็นบทที่หนึ่ง ตอนที่สองนะครับ บทที่หนึ่งชื่อว่าปฐม บทแห่งเซน เมื่อวานก็ได้พูดถึงปฐมบทแห่งเซนตอนที่หนึ่งไว้แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาต่อเป็นตอนที่สอง ของบทที่หนึ่งปฐมบทแห่งเซนนะครับ ขอท้าความเดิมนิดหน่อยว่า เมื่อวานนี้ พูดไว้ถึงว่า พูดตอนท้ายว่า ชาวพุทธเถรวาทบอกว่าผู้ใดรู้แจ้งว่าการมีทัศนะหรือมีทิฏฐิที่ผิดผิด อาจ กลายเป็นสิ่ง ขวางกั้นที่สำคัญที่ทำให้ ไม่อาจเข้าถึงสภาวธรรมหรือธรรมชาติแห่งสุญญตา และอนัตตาก็เป็นได้ นั่นก็คือผู้ใดมีทิฏฐิหรือทัศนะผิดทั้งสี่ประการ คือเห็นว่ามีตัวตนบุคคลสัตว์และชีวิตจริงๆย่อมมิอาจทำให้เข้าถึงสภาวธรรม สุญญตาและอนัตตาได้นั่นเอง สรุปว่าคำสอนหรือหลักธรรมพื้นฐานของพุทธศาสนาเถรวาทที่ใกล้เคียงกับพระสูตรของพุทธศาสนานิกายเซนคือหลักธรรมที่ว่าด้วยสุญญตา และอนัตตาดังปรากฏอยู่ในพระสูตร หรือคัมภีร์ของชาวพุทธเถรวาทดังกล่าวแล้วนะครับ นี่คือตอนท้าย ครั้งที่แล้วที่ได้ อ่านมา ไว้นะครับ วันนี้ก็จะมาต่อว่า เหนืออื่นใดยังมีหลักธรรมสำคัญ ของชาวพุทธเถรวาทอีกหลักธรรมหนึ่งคือหลักไตรลักษณ์ ซึ่งเป็นสภาวธรรม ที่ว่าด้วยขันธ์ห้า คือรูปและนาม หรือร่างกายและจิตใจมีสภาวะเป็นสามัญลักษณะคือ สมมุติว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา หมายถึง ทุกสรรพสิ่ง อยู่ตกอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ เฉพาะอย่างยิ่งขันธ์ห้าหรือกายและจิตมิอาจดำรงอยู่ยั่งยืนเที่ยงแท้ อนิจจัง และมิอาจทนอยู่กับภาวะเดิมได้ทุกขัง ในที่สุด ก็กลายเป็นความว่างเปล่าหรือความสูญหรือ สู่ความไม่มีภาวะใดๆที่สมมุติเรียกว่าปราศจากตัวตนบุคคลสัตว์ และชีวิต เรียกว่าอนัตตา พระพุทธเจ้าเรียกว่าอนัตตานะครับ สำหรับสาม สามัญ ลักษณะ สามประการดังกล่าว สรุปรวมที่อนัตตาและอนัตตานี้ก็คือสุญญตานั่นเอง เพราะฉะนั้น สรรพสิบสรรพธรรมทั้งปวงจึงเป็นอนัตตาหรือจะกล่าวว่าสรรพธรรมทั้งปวง เป็นสุญญตาก็ได้ ดังนั้นไตรลักษณ์จึงรวมเข้าเป็นเอกลักษณ์ คือรวมลงที่ อนัตตา ประการ เดียว หรือรวมเป็นสุญญตาอย่างเดียว ทางด้านคำสอนเรื่องไตรลักษณ์ ที่เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานั้น เป็นธรรมะที่เป็นทั้งโลกียธรรมและโลกุตตรธรรม ซึ่งชาวพุทธเถรวาทยึดถือเป็นหลักธรรมคำสอนหรือปรัชญาสำคัญ ในอันที่จะอธิบายให้เข้าใจว่า มีสรรพสิ่ง อุบัติขึ้น ดำรงอยู่และ พัฒนาไปสู่ความดับสูญ เช่นเดียวกับ หลักปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจยตา ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญประการหนึ่งของชาวพุทธเถรวาท ที่ว่าด้วยการอิงอาศัยซึ่งกันและกันของสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ทั้งหลายบนโลกใบนี้ ชาวพุทธเถรวาทชี้ให้เห็นถึงสมมุติบัญญัติที่เรียกว่าขันธ์ห้าหรือรูปและนามหรือกายและจิตว่าเป็นสิ่งไม่คงทนถาวรและเป็นสิ่ง เปลี่ยนแปลง รวมทั้งเป็นสิ่งเกิดดับตลอดเวลาในที่สุดก็พินาศแตกสลาย สู่ความว่าง ตลอดถึงไม่อยู่ในบังคับบัญชา ของผู้ใด ของใคร ผู้ใดเห็นรูปนามรูป ว่าเป็นความว่างหรือเป็นสุญญตาจิตผู้นั้นย่อมจะคลายความยึดถือยึดมั่น ต่อขันธ์ห้าหรือรูปนามและไม่ยึดว่าขันธ์ห้าเป็นของเราเราเป็นขันธ์ห้า หมายถึงผู้ มีปัญญา ย่อมรู้ว่าขันธ์ห้าไม่เป็นตัวตนของเราหรือ ของใคร เมื่อใดจิตหรือความคิด พิจารณาด้วยปัญญา หรือจิตมีสติปัญญาพิจารณาเห็นขันธ์ห้า ว่าเป็นสุญญตา หรืออนัตตาเช่นนี้ชาวพุทธเถรวาทบางกลุ่มบางคนบอกว่าย่อมรู้สึกว่าความตายเป็นของไม่จริง เป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวอะไรเพราะเป็นเพียงอาการหนึ่งที่ธาตุแยกออกจากกัน นั่นก็คือไม่มีอะไรหรือไม่มีใครเกิดมาและไม่มีอะไรหรือมีผู้ใดตายไป ทางด้านหลักธรรมของชาวพุทธเซนระบุว่าสรรพสิ่งมีสภาวะแห่งความเป็นศูนย์ หมายความว่าโดยสภาวะแล้วสิ่งสมมติว่ามีรูปร่างลักษณะหรือสิ่งที่เรียกวัตถุนั้น ล้วนมีคุณสมบัติแห่งความว่างและความว่างก็มีสมมุติว่าคุณสมบัติเป็นรูปชนิดหนึ่ง ส่วนสภาวะธรรมที่เถรวาทนำมาสอนมากที่สุดก็คือรูปและนามหรือร่างกายและจิตใจ โดยสมมุติส่วนที่เป็นนามว่าแบ่งออกเป็นสี่ส่วน หรือสี่หน้าที่คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตรงกับคำตีความคิดตามความเห็นของนักจิตวิทยาที่สมมติเรียกว่าอารมณ์ความรู้สึกเจตจำนงและความคิด สรุปว่าคำสอนเรื่องขันธ์ห้า คือร่างกาย และจิตใจ ที่เรียกว่าชีวิตซึ่งชาวพุทธเซนสมมุติเรียกว่าจิตหนึ่งจิตพุทธะจิตเดิมแท้หรือพุทธภาวะ นั้น <coughs> นับเป็นคำสอนหรือเป็นปรัชญาที่ลึกซึ้ง ซึ่งรวม เอาแนวความคิดทางด้านปรัชญาอันซับซ้อนเร้นลับ ของพุทธศาสนาทั้งเถรวาทและเซน เพียงแต่ทั้งสองนิกายนี้อธิบายความละเอียด ลึกซึ้งของ ชีวิตหรือขันธ์ห้าที่แตกต่าง กัน เกี่ยวกับขันธ์ห้า หรือชีวิตนี้ ชาวพุทธเถรวาท ใช้วิธีเพ่งพิจารณาให้เห็น ว่าปราศจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน หรือ หรือว่างจากตัวตน ซึ่งความหมายของสภาวธรรมแห่งรูปและนามหรือร่างกายและจิตใจหรือขันธ์ห้านี้ โดยสภาวะแล้วมีความเป็นศูนย์หรือมีความว่างหรือเป็นอนัตตา ชาวพุทธเถรวาทกล่าวว่าผู้ใด เพ่งพิจารณาถึงกายและจิตหรือขันธ์ห้า จนจิตเห็นแจ้งว่าล้วนเป็นความว่างหรือสุญญตาก็ดีหรือพิจารณาว่ารูปนามเป็นสิ่งสมมุติและเป็นอนัตตาก็ดี ผู้นั้นก็จะก้าวพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายและเป็น ผู้บรรลุโลกุตตรธรรมทั้งในชีวิตในชาตินี้และชาติต่อไป ว่าไปแล้วมิเพียงเพ่งพิจารณาถึงกายและจิตขันธ์ห้าว่าเป็นศูนย์ หรือเป็นความว่างหากแต่ต้องเพ่ง พิจารณาสรรพธรรมหรือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงว่าล้วนมีสภาวะเหมือนความว่าง เรียกว่าสุญญตาและเป็นสมมุติบัญญัติดุจเดียวกัน นอกจากนี้ ชาวพุทธเถรวาทยังบอกว่าผลของการพิจารณาถึงกายและจิต ขันธ์ห้าว่าเป็นอนัตตาคือไร้สภาวะใดๆหรือไร้ตัวตน ก็จะทำให้ จิต ไม่ยึดมั่นถือมั่นในรูปลักษณะหรือไม่ยึดมั่นต่อรูปนามแห่งตัวตนจนจิตสามารถปล่อยวางขันธ์ห้าได้ ตลอดถึงมองเห็นสภาวธรรมแห่งการเกิดแก่เจ็บตาย ว่าเป็นเช่นนั้นเรียกว่าตถาตา หมายถึงจิตเพ่งพิจารณาการเกิดการตายว่าเป็นสิ่งสมมุติไม่มีผู้ใดเกิดมาและไม่มีผู้ใดตายไป แต่ผู้คนทั่วไปเห็นเพียงว่า เป็นเรื่องธรรมดาหรือเห็นธรรมชาติของสรรพสิ่งต้องเกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีผู้ใดหลีกเลี่ยงภาวะการเกิดแก่เจ็บและตายได้ สำหรับชาวพุทธเถรวาทผู้กลัวความเจ็บ ความตายและความสูญเสีย เมื่อเพ่งพิจารณาธรรมชาติของกายและจิตหรือรูปและนามเช่นนี้ และหากยังบังเกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ต่อสภาวธรรมดังกล่าวก็จะทำให้จิต พ้นภาวะแห่งความกลัวได้ ขอย้ำว่าชาวพุทธเถรวาทเห็นสภาวธรรมหรือธรรมชาติของสรรพสิ่ง ที่สมมุติว่ามีสภาวะไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา หมายถึงทุกสรรพชีวิตต้องเป็นเช่นนี้ เช่นเดียวกับชีวิตของมนุษย์และสัตว์โลกต้องเกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งสิ้นตามสมมุติ สรุปว่าผู้ใดจิตบังเกิดความเห็นแจ้งเช่นนี้ ชาวพุทธเถรวาทบอกว่าก็จะทำให้จิตบังเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดและไม่ยึดติดหรือไม่มีอุปทานต่อสิ่งใดๆรวมทั้งสามารถปล่อยวางสิ่งที่พันธนาการจิตได้จิตก็จะหลุดพ้นจากดาวความทุกข์พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ตลอดถึงจิตมันเกิดความกลัวและ จิตหมดความกลัว และหมดความกล้า และหมดความลังเลสงสัย ต่อสภาวะ ไม่ไม่ยึดติดหรือไม่มีอุปทานต่อสิ่งใดๆรวมทั้งสามารถปล่อยวางสิ่งที่พันธนาการจิตได้ จิตก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงตลอดถึงจิตหมดความกลัวและหมดความกล้าและหมด ความลังเลสงสัยต่อสภาวธรรมหรือหมดความสงสัยต่อธรรมชาติของสิ่งทั้งหลาย ที่สมมติว่าเป็นกายและจิต ชาวพุทธเถรวาทเชื่อว่าผู้ ใดจิตผู้ใดพ้นจิตจากภาวะ คือสิ่งสมมุติ คือจิตวิมุตติ ส่งผลให้จิต ละทิ้งจากสิ่งร้อยลัดที่เรียกว่าสังโยชน์สิบประการ หรือบางประการ ภูมิธรรมภูมิจิตของผู้นั้น ก็จะพ้นจากความเป็นอุปทานสู่ความเป็นอริยบุคคลหรืออริยสงฆ์ในช่วงชีวิตนี้ โดยไม่ต้องรอพบหน้าหรือชาติหน้า นอกจากนี้ชาวพุทธเถรวาทยังกล่าวว่าถ้าจิตเรา ว่างถึงที่สุดเป็นแหล่ง หรือคำทำนาย หรือ นอกจากนี้ชาวพุทธเถรวาทบางคนยังกล่าวว่าถ้าจิตเราว่างถึงที่สุดนั่นแหละคือนิพพาน ถ้าจิตเราไม่ว่างนั่นแหละคือไม่สงบจิตไม่สงบและกล่าวว่าคำสอนที่แท้ ของพระพุทธศาสนาคือคำสอนที่ว่าด้วยสุญญตาและอนัตตาดังกล่าวแล้ว ทั้งนี้ชาวพุทธเถรวาทมีการกล่าวอ้างคำ คำตรัสของพระพุทธเจ้าและ อ้างพระสูตรหรือคัมภีร์ที่ว่าโดยโลกุตธรรมหรือธรรมเหนือโลกว่าประกอบด้วยสุญญตาและอนัตตา คือทุกคนสามารถเข้าถึงภาวะนี้ทัดเทียมกันแต่สำหรับชาวพุทธมหายานยุคโบราณ กล่าวถึงสภาวธรรมหรือธรรมชาติขันธ์ห้าหรือกายและจิต ว่าเป็นศูนย์โดยสภาวะและนำหลัก ปฏิจจสมุปบาทของขันธ์ห้ามาอธิบายพุทธธรรมใน ชื่อใหม่ว่าสุญญตาและอนัตตา เมื่อพิจารณาถึงสุญญตาและอนัตตาตามญาณทัศนะของชาวพุทธมหายานและเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับนิพพานของชาวพุทธมหาเถรวาทก็ประจักษ์แจ้ง ภาวะแห่งธรรมชาติของจิตว่า ว่างจากภาวะใดๆซึ่งก็คือภาวะจิตนิพพาน อันเป็นมรรคผลจากการปฏิบัติชั้นสูงตามความเชื่อของชาวพุทธเถรวาทนั่นเอง ส่วนชาวพุทธเซนนั้นมิ พิจารณาขันธ์ห้าว่าเป็นไตรลักษณ์และไม่เปลี่ยน ขันธ์ห้าหรือรูปนาม ออก อย่างละเอียดพิสดารแต่กลับไปใช้คำศัพท์ใหม่สมมุติเรียกขันธ์ห้าหรือกายและจิตว่าจิตหนึ่งจิตเดิมแท้หรือพุทธภาวะซึ่งเป็นภาวะธรรมที่อยู่ ธรรมหรือธรรมชาติของกายและจิตกอบ ที่กอบกับความคิดปรุงแต่ง หมายถึงก่อนจิตและจะคิดปรุงแต่งมันมีสภาวะแห่งสุญญตาหรือเสมือนความว่างอยู่แล้ว อีกทั้งยังกล่าวถึงสภาวธรรมหรือธรรมชาติของจิตหนึ่ง จิตพุทธะที่ไม่อาจบอก ได้ว่าเป็นมันคืออะไร เป็นสิ่งเป็นเสมือนกับความตาย และมันเป็นสิ่งที่มิอาจใช้ความคิดตรึกตรองให้เหตุผลว่ามันเป็นอะไรสิ่งนี้เป็นเสมือนกับความว่างอันไร้ขอบเขตตรงกับคำกล่าวของชาวพุทธเถรวาทที่ว่าภาวะนี้คืออนัตตาหรือภาวะที่ไร้ตัวตนหมายถึงสิ่งที่เราคิดนึกว่าคือตัวตนนั้นคือเป็นเพียงสมมุติหรือเรียกขานว่าตัวตนและเป็นเพียงความคิดปรุงแต่งว่าเป็นเช่นนั้นเช่นนี้นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ ขอจบ สำหรับตอนที่สองของบทที่หนึ่งที่ชื่อว่าปฐมบทแห่งเซนนะครับ บทที่หนึ่งปฐมบทแห่งเซนตอนวันที่สองจบลงแล้วนะครับเอาละครับคราวหน้าเรามาต่อ ตอนที่สามกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้เช่นเคยนะครับ ท่านที่ฟังแล้วต้องการแสดงความคิดความเห็นก็ดีหรือ ไม่เข้าใจสงสัย ลังเลสงสัย ตอนหนึ่งตอนใดก็ดีนะครับโปรดติดต่อผมได้ที่หมายเลข หนึ่งแปด หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ จบลงเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ